ลูกเณรครับ มีญาติโยมฝากมาถามลูกเณรว่าลูกเณรจะบ่สึกจริงบ่ครับ
จริงที่ เณรบ่อยากสึก เณร อยากบวช ชีวิตคนเฮา อยู่ได้บ่ยาว คันเฮา บ่ทำบุญเฮาก็ได้แค่ตกนรก
ค่ะ
คันเฮาอยากทำบุญเฮาก็ได้ไปสวรรค์
ค่ะ
ชีวิตคนเฮามันมี บ่หลายปีบ่หลายชาติ
ค่ะ
เฮาเกิดได้ชั่วคราวแล้วก็ตาย
ค่ะ
คันเฮาบ่อยากไปนรกเฮาก็ต้องฟ้าวทำบุญ เวลาที่เฮาสิตายเฮาสิได้ ไปสวรรค์
ไปสวรรค์บ่ลูก
แม่น
อ๋อ มีคนฝากถามอีกว่า ลูกเณรอยากไปสวรรค์หรืออยากไปพระนิพพาน
อยากไปพระนิพพาน
เป็นหยังคืออยากไปพระนิพพานครับ
บ่อยากเกิดอีก
บ่อยากเกิดอีก อ๋อ นิพพานนี่คือเป็นสิ่งที่บ่เกิดอีกแล้วแม่นบ่ครับ
แม่น
อ๋อ ลูกเณรอยากฝากหยังกับญาติโยมบ่ครับ
ให้ญาติโยมทำบุญ
อยากฝากให้ญาติโยมทำบุญปฏิบัติบ่ลูก
แม่น
ลูกเณรบ่คิดที่จะสึกอีหลีบ่ครับ
บ่
บ่สึกเลยเนาะ
บ่